แม่น้องตาลเป็นยังคือสาวโศกทวะ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟซีเบิร์ดทุกท่านเด้อพบพอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับซ่องน้องนัดพี่น้องป้า
เอาบ่วงมาเลยเฮ้ยบ่วงเอาไปเก็บยังเดี๋ยวนี้น่ะ มาเด้อ
ตัวใดเนี่ยมาแซ่บๆเลยจ้าพี่น้องอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องจ้า
กินแต่งัดกับงัด
ตามข้าวปุ้นยั่วยั่วพี่น้องใส่ลูกซีดแล้วก็ก้อนเลือดเนาะพี่น้องเนาะ
มามามา มามาน้องบีมาไว้ลูก
อื ม
บีสิกินได้บ่เด้
โอ
สิบ่เพชรซะบ่เด้
สบาย้ดีพี่น้อง
ย
อุ้มลูกผูกมา
<laughs>
สวัสดีป่าลุ
เ
ง
โอ้ยสบายด
อออุ้ยนั่งนั่งนั่งกินได้บ่เด้น้องบีนี่เด้
ี มาแวะ อ่ะนี่อ่ะห่วง
มาเป็นตาแสบท่าพี่น้องอันนี้
สูงัดงัด
ผูก
อันลูกศิษย์อัน
อันนี้คือร้านพ่อใหญ่จ่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกศิษย์เอาให้ร้านตี
เออลูกศิษย์น่ะอีร้อยเอาได้ไหม
แล้วกินบ่ได้บ่ลูก เอาอันนั้นน่ะมาป้าเดี๋ยวป้าสิใส่น้ำให้
อืมกินได้น้องบี้เพิ่นมักตำเพิ่น
อื
อืม
มัก
ม
กินเลยลูก
อืม
จะว่าป้าตำเพชรเลย
แซ่บแซ่บ
ผิด
อืม เฮ้ยบักทินตัวคือบ่เอามาเฮ้ย
อืมมาเรียงกับมึง
เนาะ ทินแก่สิตายอึดตายอยากนี่
โบโอ้ยบ่ได้อามานี่เลยตำมะพร้าว ไม่ใหญ่จืดไหลออกแต่ขั้วอย่าไปทอดไปทอดว่าซั่น
เขาหาแล้วแล้ว
หนีหนีหนีแล้ววะ
ต้องต้านก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่
<laughs> ไปทอดเพิ่นว่ะ
เป็นแนมแต่ว่าหัวเอื้อนัดขึ้นนานมา
เอามาดู
เอาหยัง
เท่บ่
จะเอาอะไร
เอาอันนี้แหละ เราสิกินอยู่ลูกศิษย์เนี่ยป้าสิล่างให้
บ่ละบ่เล่น
สบายดีพี่น้อง
กินบ่ลูก มันเผ็ด
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นจังได
มักแตงก็มีน้องบีบ่เผ็ดดอก ป้าตัวแซ่บจนพอน
อืม คิดว่ามีแต่ผู้ใหญ่ก็เลยตามที่เผ็ดๆมาจากหน่อยพี่น้องเอ้ย
เลยไปเอาหน้ามาไปลูกนี่นะมานี่ เอาไว้
เอาแบบเอา เอาเอา อืม
กินกินกิน
อืม นี่ลูก
อืมมาเลย อุ้ยละนางย่างเบียดมาทางนั้นเด้ออย่าพากล้องป่าเด้ออืม อืม
แซ่บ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 
น้ำมา
อันนี้ลูก
ขึ้นได้นะ
อืม
ป้าย่านเพชรป้า
เทเทม
จ๊ะ
ป้าย่านร้อยเพชร นางลงอย่าปาก กินให้มันแซ่บแซ่บนางลงป้านางลง
อืม
กินอยู่กลางทงอ่ะ
โอ้ลืมเอาไม้ถูกมา
โอ้ยกะแนวนี้แหล้วมีแต่กินกับกินมาก็เลยกะบ่ได้หอร่อยเลย
มือยุบเลยเด้อ
วันละมือมีแต่กินต้ม
<laughs>
แบบนี้ก็บไหวแล้ว
เมื่อผุนไปคือกันน่ะ
เฮ้ย
เนื้อเขาสะอาดอยู่มือฮะเนี่ย
แล้วไปเสียบ เสียบปุ๋ยใส่มันเงินขี้ละแห้ง
เฮ้ยคันเต็งยุบเนี่ยซุปโตกับสิมากันหย่าแล้วเนี่ย
มันโตกับบ่ล้างมือจักดีเนาะเอาแบบแสบๆเลยนั่น
อืมแบบเถอะ <coughs> น้องแบงก็มีแนวกินก็เลยมิดน้องแบงกัน
อืม
โอ้
ลื่นนั่นไอคิวเดือนหนึ่งเลยเนาะ
อืม
เออคิวเดือนหนึ่ง
อืม
นี่แต่เป็นใหญ่
จับเอาจับเอา
จักโลล่ะ
สิบเอ็ดโลไป
ไอคิวน่ะหยอด
อืมเดี๋ยว
อยากยืนแหละได้คิวนะ
อืม อืม
ก็เลยหยอดลง
อ่าได้ปอดขึ้นก็เยอะตัวกัน
อืม
อ๋อไปแบบสองนะปอดขึ้น
อืม
อืม แถวจักเล็มเลยอืม
นั่งหมุนค่อย
อื
เอาไอคิวคือโป่งไว้แท้
ม แสดงว่าพังอันซับอันยังก็
อีเมฆอะ โอ้ยลูกจะกินจากจะ
ยังก็สะเออสะบือเหลึก
พังเลิกว่าเฮ้ย
น้องบีคือกัน มันแนวเขาแนวเขาเกี่ยวนั่นออก
อืม
เออ
บีกับสิบเอ็ดเดือนปีหนึ่งผูกเขียวยังได้ออก
อืม
อืม ไอคิวน่ะออก หาเหลี่ยมนะได้คิวน่ะ
เออ
อืม
ไม่ไล่ก็ออก
อืม มันเป็นวัดบ่เนี่ย
มันเป็นวัดปอดขึ้น มึงในเขาแห่เขาเนี่ยอันขี่กันยื้อกับพวก
อืม
กิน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 
ขี่กันยื้อ
เออยามพ่นๆนั่นแห้งเป็นแล้วเนาะ
เออหักตาเนี่ย เป็นยังจอยบอกขึ้นน้ำบ่เป็นยังจอย
ค่ะอืม มาเด้อมาเด้อกินตามเด้อ
ใส่มาลกกาสะลูกบ่
ขึ้นบ่ได้ยักเถื่อบ่
มาแล้วได้แกมกำ
ดำคือกัน
ยางหอบให้หน้า
เทละมัดสองมัดแล้วก็ย่างเมื่อบ้าน ย่างกลับมา <laughs> เอากระเอากระโตกมาบางได้นี่นะ
ง่ายง่วงบ่
เขาว่าแม่เบาก็ปีเต็มเทียงอยู่เอื้อนใส่โอ้เที่ยวอยู่นั่นแหละว่าหัวเต้ยแหละนี่ก็
หึ
เที่ยวอยู่นั่นแหละ
อืม
ผู้ทางนี้แบบแงนจนว่าข้อสีเราเลี้ยวเหล่าเลย
<laughs>
น้ำตาลกันนะ
เพิ่นว่าเขาคือบอกออกมาว่า
อืม
งานมันปรับปรับบ่
คือเขาเมื่อเฮิงแทะผู้ว่า ตื่มเข้าไป
สามโมงหนึ่งครับเช้ากว่านาที
ตั้งไม่ได้นะ
เขาเมื่อน่ะสองโมงเป๊ะ
มันตายบ่ได้เลยดินแข็งโพด
เฮ้ยคือเก่าแต่ว่า
นักแบ่งนักแบ่งแนมอยู่
อืมก็อยู่จะเขียนหอดใจได้เมื่อยกับยาติคนแนวนี้เนาะ
อืม แม่น
อืม
กะเต็งอยู่เทิงโอ้ยตายเบิด
แนมเจ้าฮะ
ตายกันแล้วจูบน้ำใส่เมื่อ
เหลือง
แนมเราอ่ะ
วานนี่งามไหม
น้ำบริจุ
จูบใส่บ้านนี่
อืม
มันจิไปจุไปใส่เธอ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะอยากไปน้ำด้วยยะน่ะนะลูก
อืม
ปลาไปหน้าแล้วเชียว
ตาโลโลซะ
มามามาโอ้พ่อใหญ่จอยก็มากินน้ำได้พี่น้องบ้านนี้
ปีก่อน
สวัสดีพี่น้องกินนั่นตำกระปุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มนมจีน ภาษาลาวอะข้าวปุ้น
อืม
พ่อใหญ่เราบอกเป็นเด้อ
สุดยอด
<laughs> เราจะขอภาษาไทยเด้อพ่อใหญ่เด้อ
สุดยอดมาก แล้วก็เคยไปทำงานอยู่ไทยเนาะ
อืมแม่นแหละ
เขากายให้อีกไปทะเล
ทำงานอยู่ทะเลเพราะว่า
เด็กทะเล
อืม เป็นอะไร
แซ่บบ่พ่อใหญ่โอ้พ่อใหญ่กินเป็นตาแซ่บ
อู้โธ สุดยอดเลย
อืม
<laughs>
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บสีมือดี
อืม
อืม
พ่อใหญ่จอยย่อง
ตั้งห้านได้บ่ ฮะ
พ่อใหญ่จอยย่องลูกสาวเพิ่น
อืม
<laughs> สีมือดีเพิ่นว่ะ
สีมือดีไปตั้งงานได้แล้วบัด
สุดยอดเลย
มันบ่ได้
เบิดแล้วก็อิ่มแล้ว
อันนี้ก็เบิร์ดคือกัน
เอ้า ไปในป่าหายนะ
ตัวนี้บ่วงบีบีบ่หึบ่สดแล้วป้าสดแล้วได้นี่
เป็นประเสริฐนะเพิ่นเพชร
คือสีปากเวิร์ดปากเตื่อยเลย
<laughs>
คุณนี่ก็ได้หมักแตงอัดโอ้ย่อยสองปับปับ
ยับยับไปอีกแน่น้อยเออ <laughs>
ดีนะมีแต่มาอัดปาก
อย่าเห็ดท้องนอกลูก
นี่แล้วมันมาหายเนาะบ่มาหาย
ปีนี้ไม่ได้ปลูกบักแตงนะจ๊ะ
เอ็นเห็ดบ่โอนบ่ได้กินละหมักแตงหมักถั่วก็ได้
เนาะ
เบื้อน
เปิ้นก็ไปล้างน้ำลูก
แต่แม่นว่า แต่เฮาไทยสิปลูกกัน
บ่เพิ่นเพิ่นปลูกนะคะมันบ่ออกซ้ำ
นี่บ่
บ่ได้ออกนะ
แต่เฮาไทยไทยแล้วล่ะตอนเฮาสิเหน็บลำมันน่ะ
อืม
หว่านไปเลยในหมกโม่แตงน่ะ
อืม
มัน
ทำสิ
ทำจะได้กิน
บ่มี
กิน
แล้วกัน
น้ำล้าน
ทำสิกิน
โอ้ยหมักน้ำทางหลังป้าพวก
เว้นเหรอ เว้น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 
โอ้
ลูกขาจัวนะ <laughs> ยังเว้นเว้นก็บ่ได้เว้นนำ
อ่านี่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 
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานบ่ฮู้บ่จัก
นั่งลง
ไปทางใดเนาะน่ะเนาะ
จัก
หน้าหลายถงนั่นนี่แหละ
ลุกดีๆพอพอ
อืม
ขามถงนั่นขามถงนี่
ครับ
เอาเลยหน้าถงเดียวน่ะก็แห้งแกแดงอยู่ไทยหุด
ครับ
อืม
จนบ่ได้เนาะเป็นตะนาย
โอ้ยมันเลยไปได้ มันข้าง
หน้าลุงหลัง
ทงนี่เขาเจ้าแล้วละได้
เนาะ
ตรงไหน
แล้วแล้ว
นั่นเราก็เลือกแต่
เหลือแต่ทงเดียวแล้ว
หาคนเก่งกับน้องลูกหาคนเก่ง
เรือดำเที่ยวเลยแล้ว
โอ้แม่เนยบ่มาบ่ทันได้แม่เนย
อืม
อันนั้นร่างบอกกินลายดอก
อืม
ลูกนางกินนม
อืม
พอเอาเนยเด้อหมักตำ
พอเนยมากแล้วบ่
มาแล้ว
ใช่นะแต่ลูกมันอยากบ่อยากอยากหู้เนาะบักเลยเนาะ
ป้าเพิ่นอยากกินนมนะ
อยากหูบ่
อืม
บ่อยากรู้
มันหู้
หูและ
อืม
มันบ่หายเนาะ ยก
หาก
ออกเปียกปอเปียกอมมือน่ะ
หากอยากกินนมแห้งเอาหนังกับบนยอมหนังเด็ก ลูกยืน
อืม
อยากยืนอยากยืน
เด้งโอ้ย
จักเดือนเลยนะ
สาม
สองสองเดือนไป
สองเดือนปลาย
อยากนั่งแล้วบ่อยากนอนแล้ว
วันที่เจ็ดจะฮอดสามเดือน
อืม
อู้อู้อุ้มนอนเนี่ยมันหายมันบ่อยากนอน
หน่อยแข็งแห้งเลย
อยากยืนล่ะ
เฮ็ด
ให้
อืม
เหียแบ่งบ่
สิจับได้เนาะข้อยังแงกยังแงก
อืม
อีมี่นั่นน่ะเนาะอย่างน่ะเนาะ
เออย่างแล้วมี
แก้วเต็ม แก้วก็เต็มปาก
อื
เกิดก่อนหมออย่างจังเดือน
ม
เดือนหนึ่งบ่
สะเอ็ดเหมือนเลย
เกิดก่อน
อืม
อืม
นะเอานั่งอะไรขึ้นอย่างเลย
อ๋อ แข็งแข็งแห้งดีเนาะ มันอย่างอะไรนะ
ตั้งแต่หัวคนลูกคนหลานแขวก็เต็มปากมาสั่นย่างก็ย่าง
แถวอันนี้ข้าวอันนี้นะย่างกับบ่ย่าง
เอ
บ่นักกะโตยังบ่ย่างดอก
อ
แขวกับบ่ออก
มันข้านไปเป็นอะไรนี่
แขวก็ยังหมอออกแล้วพอ
เป็นแล้ว ลูกยืนเองได้แล้ว
คิวน่ะได้หาเล่มนะได้
โมคิวกับ
อืม
ขนาดพังเลิกได้อันนั้นนะ
ลูกยืนได้ไหมบ่เป็นน้ำแนวลูกเลยแนวเฮาแนวน่านออกอีบีนะปีหนึ่ง
เนาะ
อีเบ็ดเดือน
อืม
เขาคิวนะเวลาเงียบนะบ่อยากให้เขาเห็นแขวนะดำ
ว้ายไพ่มันมานะฮะ
ยุ่มยุ่มปากไว้ เวลาเงียบนะ
แบ่งมาชมกะงาม
สบายดีพี่น้อง
งามบ่ดำเนี่ยกล้ามงามบ่
งามลาย
เต้งมา
มาแม่เฮ้ยมาสดคำสองคำ
กิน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 ได้ไหม
อันเขียวเต้งว่าดำมาโลกาให้เอื้อยแน่ แบบนี้นะบ่
อ้าวมึงมึงยัก
อืม
มากิ่งดิงอะกิ่งดิงอะกิ่งดิงอะกิ่งดึงงองงอง
บ่หาย เฮ็ดได้มันก็บ่หายแล้วมันเอง
งองงองงอง
อืม
พอหาว่ามาเอิง
จะคือไอคิวหาแล้ว
อะกิ่งดิง
คิวคือกัน
อืม
กิ่งดิง
อืมขอมุกขอบใจละแซ่บแซ่บ
กิ่งดิง กิ่งดิงกิ่ง
บัดมาแล่นเป็นแห่ง
พี่น้องเอ้ย
ดิง
สิเป็นตีข้างเนาะ
กูด้วยกูด้วยอีกแล้ว
ตึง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 นั่นแหละ
มันย่างแล้วดำมันนี่
บ่ย่าง
อ้า
อืม
บ่เป็น
ตั้งไข่ได้แล้วบ่อ่ะตั้งไข่เริ่มตั้งไข่เริ่มมันพอย่างแล้วสับมันยัง
เงียบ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 
เออยิ้มยิ้ม
บ่ย่าง
มา
ยิ้มปากบิดคือบ่
ยิ้มยิ้มน่าเอ้ย
ตั้งใครเริ่มตั้งใครเริ่มตึงตึงตึง
น่าน่าน่า
ลายลาย
ตึง
ขนาดกินปากก็สิเบิดแล้วมามือมา
ลายลายลาย
ล่างโลด
มือ
ลาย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 
ล่างให้มันโลดนะพวกขวดนะเขามีกินอยู่
ลายลายลาย
อย่าตีจะแห้งลาย
ลาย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 
มือน่ะสิตะก่อนตี
เรียกเบิ่งแม่
ตั้งไข่เริ่มตั้งไข่
เรียกเบิ่งแม่ก็เบื่อ
มันยังยืนนะเนาะ
เริ่ม
อยากยืนแล้วอยู่ตาใหม่นะเทียงน่ะยืนแล้ว
ไปตาสั่งเนาะเห็นเด็กน้อยเลยไปตาแพงพี่น้องเอ้ย
ไปย่างปะ ย่างจ่าปะ ย่างจ่าปะ
คำว่า
อืมอืมอืม
ย่างจ่าปะ
ขอโทษขออภัยคำว่าไปตาสร้างบ้านเฮานะพี่น้องที่ว่าไปตาแพงไปตาแพงอะไรนะโอ้ไปตาสร้างเด้ว่าซั่น
เป็นตะแพง ย่างจ่ามา ย่างจ่า ย่างจ่ามาลูกย่างจ่ามา
บ่แบบว่าพุทธโบราณเพิ่นบ่ได้เว้าให้
เออมันอยากทกตีนละอยาก
ย่างจ่ามา
เว้าได้เป็นตาแพง
เอออยากทกตีนละ
ให้เว้าเป็นตาสร้าง
ย่างจ่ามา
แม่
แม่น
ย่างจ่ามา
โอ้โห
เด็กน้อยนะ
มันอยากทกตีนละ
ย่างจ่า
บ่ให้เว้าว่าเป็นตาแพง
ย่างจ่ามา
คือบ้านเฮานี่ละเอิ้นอีลาอีร้อย
อันจ้าแม่
มาเลยมา
บักฮัมอะหยังนี่แบบเออแบบคำว่า
ยัง
ย่างจ่า
มวนพี่น้อง
มันอยากยากแล้วมันทกตีนได้ละ
ยัง ยัง
โอนเอื้อยก็ได้
ย่างจ่ามา
ยังติดหูนะ
เอื้อยนะจักปีเลยเอื้อยนะ
ยังไป
ห้าปี
รถ
อ่าแล้วพ่อเลยนะ
อืม
ห้าปีเดือนนี้แหละ
น้ำลังน้ำนางดุยเลยเนาะ
มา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 
อืม
ย่างจ่าย่างจ่าย่างจ่า
เกิดน้ำล้างโม่ใหญ่กว่าโม่
อืม
น้ำลายลุยบ่
น้ำล้าง
น้ำลัง
ล้างมือเบิด
โอ้มันหายใหญ่กว่าหมอ
รักปีหนึ่งเลย ปีเต็มๆเลย
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เอ้
น้ำล้างปีหนึ่ง
ยรวย
แก้มบุ้มมันเกิดลื่นสามปีบ่
อย่าไปเห็นมัน อย่ามาอย่ามา
มึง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 แพงมึงเยอะ
อืม
อย่ามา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 
เฮ็ด
มึงแพงมึงยกแบ่ง
อย่ามาอย่ามา
ซ้ำสิซ้ำกันละได้กับแก้มบุ๋ม
กินมันกินก็
ยืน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 
นางบุ้มมาได้มาประเดี๋ยวนี้ เพื่อนบอก
บ่อยู่เฮือน
โอ้โหมันยืนได้แล้วพี่โอ้ยืนได้แล้วเว้ย
ตั้งไข่ลม
เอาตั้งใครตั้งใคร
เฮ้ยมาข้อกกได้คือสุกเลย
มันชื่อมา
ซื้อมาแต่ทางพอแหละ ปักซอง
อ่ะยืนยืนลุงหลานยืน
ยืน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 ตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมยืนยืนยืน
เฮ้ยในหน้าอันนั้นนะดิ
ยืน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 
ดำ
มาไป
แก้วบังกล้องให้นะ
หน้าอันนั้นดิในข้างวัดเท่านั้นดิ
เอ้ยเอ้ย ยืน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 
หน้าตะปาน่ะ
ข้างวัดลงไปน่ะโตคือบอกไปต่อยมันนี่
ยืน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 นั่น
มอง
เป็นเห็นหลายๆนะ
น่ะมันจะยืนแล้ว โอ้เพิ่นเลี้ยวน้ำแม่
เบิดเลยบ่
โอ้เนาะกะแบบกะเอาเรือเลยนี่นะลุงเลยมีแต่หยา
เที่ยงพี่น้องเอ้ย เอาอะไรพี่น้องสำหรับอันคลิปนี้ฮะก็จะขอจบ
หน้าครับผมบ่มีหยา
อืม
ไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กระโลกยากแบบนี้เฮ้ย
อืมก็แนวนี้ได้ลกง่าย
ติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องอ่ะสบายดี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 
อืมฉันมากกันแนวนี้